เอ้ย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 เยอะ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  เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกเทสอยู่กับผมโฟกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Anger Foot นะครับผม เป็นเกมแนว First Person Shooter นะครับผมอุ้ยสังเกตตรงไอคอนเมาส์ดิ <laughs> ไอคอนเมาส์เป็นรูปส้นตึกนะณวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็เป็นวันที่เกม Anger Foot เนี่ยยังเป็นเวอร์ชันมีแค่เวอร์ชัน demo เวอร์ชันเดียวนะครับผมนะยังไม่วางขายนะ ซึ่งหลังจากลงคลิปไปแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะวางขายแล้วนะถ้าให้คาดการณ์นะครับ ตอนนี้ก็อะไรต่างๆมันไม่มีอะไรให้ปรับเยอะเลยอะ แล้วเกมมันก็ดูแล้วเหมือนไม่กินแรงเครื่องนะเนี่ยผม texture ใส่ high ใส่ motion blur โอ้โหใส่แบบเต็มสูบไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเยอะแยะเลยนะเพราะว่าแบบสเปคคอมของผมคือแบบมันเกินค่าแนะนำอ่ะอันนี้ก็มีแค่ปิดแค่ VSync เฉยๆ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเลยแล้วกัน อ๋อเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อมีจับเวลาด้วยเหรออ๋อกด E เพื่อคลิกเพื่อเตะ โอ้ใช้โฟกตึงในการแก้ไขปัญหาเอ้ยไก่ขี้วะ เอ้ยว่าไงวะซับ นี่ เจ้าเอ้ยเอ้ยตีกันไปโดน หยิบของอะไรได้บ้างอะ ดูดิอ๋อกด F ไม่ใช่เว้ย ฟัง <laughs> มันคืออยากจะรู้ว่าเก็บข้าวของยังไงอะ เออ ส้นตีนในการแก้ไขปัญหา มาเลยมาเลยมาเลยเออ เออ เออขอแค่มีตีนก็แก้ไขปัญหาได้ <laughs> มาดิมาดิ มาดิ เตะ เตะเรียงตัวเลย ไม่มันมีจับเวลาด้วยวะ เลเวล1เลเวลเคลียร์ใช้เวลาไป1นาที10วิ อ๋ออย่างดีนี่เอง คือมันเล่นแบบเหมือนทำเวลา แต่เอาจริงๆเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนตัวเกมเหมือนอยากให้เราแบบว่าทำ challenge แบบ ทำเวลาให้น้อยที่สุดอะไรประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยว เลเวล2ต่อเลยครับ let's go อ๋อต่อมาข้างบนเลยดีกว่า เฮ้ยเรามีปืนแล้ว เอ้า เพื่อนใส่ศัตรูได้ <laughs> ยื้อ คลิกซ้ายเพื่อยิงจริงนะ เคลียร์ทีละห้องเลย ไอ้ขี้วะ <laughs> นี่ไงมีคนขี้โอ้โหเซ็นเซอร์ด้วย ตี เฮ้ยมียิงแล้ว เออ เฮ้ย เฮ้ยเจ้า โอ้ยเหมือนตัวเราก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยคุ้ม ไม่ถนัดเลยว่ะ เออเอ้ย อี โอ้โห โอ้ ตีอีกทีหนึ่ง คลิกขวาเหมือนขว้างปืนนะแล้วก็ เหมือนเป็นการ reload ไปในตัวด้วยอ่ะ โอ้ยเจ๊ เอ้ย <laughs> มันได้มีบอกแถบบอกพลังชีวิตเลยอ่ะมีแบบว่าเจ็บน้อยเจ็บหนักแค่ไหนอ่ะ มัน reload ด้วยการขว้างจริงอ่ะ อุ้ย เฮ้ยมีเทคโอเวอร์ด้วย เอาไปเลยอ่ะ ใช้ทำไมมาเทคโอเวอร์เฮ้ยใช้ทำไม จังหวะนี้ ถีบโอเค โอ้ยจะไม่ได้ละ ขึ้นไปข้างบนฮะโอ้แล้วก็เลเวล3เหมือนเริ่มยากเรื่อยๆแล้วนะ ใช้เวลาไป1 นาที 23 วิฮะ อ๋อ คิวไปทั้งหมด16ตัวโอเค continue เลย โอ้ห้องไม่คุ้นเคยไปก็ด่านใหม่อะเนาะจะคุ้นเคยได้ไงเอ้ย <laughs> อุ้ย เออ อุ้ย เอ้ย เออ โอเคมันก็ดีอยู่นะเอ้ย นั่งขี้อยู่ก็ขี้ต่อไปไม่ต้องมายิง อี เฮ้ยมีคนแอบนี่แอบทำไมครับผมเห็นนะ เฮ้ยชิบหาย อี <laughs> ถีบก่อนเลย โอ้ย ต้องตัดสินใจให้ไวฮะ เออ เอ้ย โอเค ไม่ทางเหมือนวนวะ เออ อ้าว ตุยเฉย เอ้ย โอเคทางตรงนี้ เออ ไล่ห้องด้านซ้ายก่อนเลย อ้าวไม่มี แล้วตรงนี้อ่ะ อ๋อเฮ้ยเชี่ยวมากระทันหัน โอ้สวัสดีครับ เอ้ยนี่ ก็ไปทีไป เอ้ย เดี๋ยวเช็คอีกทางหนึ่งก่อนเลยไปไหนได้บ้างอะ อ๋อ อ๋อสวัสดีครับเอ้ย ส้นตีนเหล็กตัวส้นตีนเหล็กตัว เอ้ยใครขี้เอ้ยชิบหาย เฮ้ย โอเค ผมว่า อันตรายอยู่เหมือนกันเนี่ยถ้ามันโดนถังน้ำมันนะ อืม ไปได้มั้ง โอ้ย เออรู้สึกว่าไอ้โคมไฟแดงนี่น่าจะเป็นกับดักระเบิดอะ อ๋อไปได้สองทางกันเนี่ย โอ้ เลเวลฟาร์มเกลียวใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกันนะอ๋อเก็บไม่ครบ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแบบทดลองเล่นไปก่อนนะ <laughs> เกมก็หนุกใช้ได้อยู่นะ ยังมีต่อเรื่อยๆอีกอะเนี่ยเป็น demo ที่แบบว่าเหมือน เขาไม่กักเลยอะ อ๋อแล้วว่ามี cutscene ด้วย อันนี้ตัวเราเหรอ <laughs> เราเป็นตัวอะไรเดีย เออ นี่เมียเราเป็นตัวอะไรอ่ะอ๋อเช็ดตีนสกิด <laughs> อย่าเช็ดตีนสกิดมีมือไหมเนี่ย มือก็มีเช็ดตีนสกิดทำไมอ่ะ อ๋อเช็ดตีนกินนกคอนโอ้ <laughs> ป้อนป๊อปคอร์นให้เมียโอ้ยเหี้ย อ่า อ่า ก็พูด อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย อืม <laughs> เอ้ย เอา อะไรครับเนี่ย ไม่เสียงมันเป็นเอกสารเลยอ้าวไม่กินแล้วเหรอ เอา เอา อะไรวะ หืม เฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้ อีกแล้ว อ๋อนี่ cutscene นะครับผมไม่ได้เดินเองนะ อ้าวเฮ้ยรองเท้ามันหาย แล้วก็ต่อเนื่องตรงนี้เร็ว เฮ้ยอีโอ้ เฮ้ยอีขอปืนหน่อย แม่งมาอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ย อืม เฮ้ยนี่ โอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้โห โอ้โหจะเยอะไปป่ะ อืม นี่แหละมันต้องเอาหน้าประตูตรงเนี้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยนี่ขอหน่อย เฮ้ย โอ้ยชีด อี โอ้ยโอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้โหประตูหลายชั้นเหลือเกินนะ อืม อืม อ้าวไม่มี โอ้ย ส้นตีนแก้ปัญหาไปก่อนเอ้ยอี ขว้างปืนทิ้งเลยกระสุนก็หมดแล้วล่ะ โอ้ยมีแต่ตัวยิงรอมาแล้วก็ถีบ แล้วมีแต่ถังน้ำมันแม่งก็ไม่อยากยิงเลยอ่ะ เอ้ย ระเบิดแน่ๆเลย บุ้มไม่ระเบิดหรอไปช่างมัน ขึ้นชั้นต่อไปเลยโอ้โห มีต่อเนื่องเลยเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาไปประมาณ1นาที55วินะครับก็สังหารไป35คิว เฮ้ยมันมีต่อเนื่องอีกเนี่ย <laughs> นี่ demo จริงปะเนี่ย ให้ทดลองเล่นเหมือนรู้สึกว่าแบบมันก็โอ้โหก็ ถือว่าเต็มอิ่มอยู่เหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้นะได้เห็นดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองลองเล่นเวอร์ชัน demo ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปลองเล่นนะครับก็เป็นเกมฟรีบนคอมนะคุณภาพนี่ถือว่าเกิน demo อยู่นะ <laughs> คือแบบ gameplay อย่างเนี้ยคือแบบมันคุ้มค่ามากเลยอะเล่นเอาสนุกเล่นเอามันได้เลยเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัดจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ